แล้ว นี่ เก็บผักชะอมนะครับ หรือว่าเก็บผักเนาเนาะภาษาไทยว่า
ผักเน่า ผักเน่านี่เป็นผักเน่า มองนี่แปะเทียมมันตรงขึ้นนี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้สาวผู้ไทยมาแกง อันนี้สู้เบิ่งนะคะ นี่จะเป็นครั้งแรกของเฮา ของสาวผู้ไทยแล้วก็บ่าวผู้ไทยที่จะกิน
อืม
ยายกะยังไม่ทันได้เคยกินนะคะ เป็นครั้งแรกคือกัน
ครับ
เราจะซิมไปพร้อมกัน3คนมื้อนี้
อืม อันดับแรกเราก็สิมาผ่าก่อน
แกงเสื้อไข่มดแดง แกงเสื้อผักคะ แกงเสื้อผักหวาน
เนาะ แล้วก็ใส่หม้อครับ
ห่วย
<laughs>
นี่แกะมาแล้วก็จะเป็นตัวแบบนี้นะคะ สาวผู้ไทยแกะเมื่อวานนี้นะคะ ตอนนี้
อืม ทั้งเบิดเราได้12ลูกเมื่อวานนี่
12หน่วย
12หน่วย มื้อนี้เราก็สิมาผ่า
อ้ายสวยงามมากเลย
โอ้สวยขนาดตัวนี้นะ
นี่
สมบูรณ์ขนาด โอ
นี่สวยแท้นางนี่
้ อืม
จักรสชาติสิเป็นแนวใดนี่ล่ะ ครั้งแรกเลยล่ะ
อืม
ครั้งแรกที่เราจะได้ซิมเลย
นี่แต่นางงามๆ
ผ่าคือผ่ามะพร้าวเลยเนาะ
อืม
บาด
โอ้นี่ตัวนี้
นางใหญ่แท้
โอ้ นางนี่ก็ใหญ่
ใหญ่กว่าหมู่
อืม
พุ่นน่ะ
ปอด
โอ้ยนี่บ่ อันนี้คือเพิ่นเป็นโตแล้วเนาะ
เออ
โอ้ยยังอ่อนอยู่
นี
จูจีจูจีจูจี
่ เป็นแล้วเป็นโตแล้ว
เอาเสียงมันในอีหลีได้
เอ้ากับกุจี
จับเบิ่งไหม
อืม
อ่อนอยู่อ่อน
มันแก่แล้ว โอ้ มันปีกยังอ่อนอยู่
เสื้อหมูไม่ได้ได้นี่
อืม ใหญ่ครับคุณนี่ ปาดเบิ่ง
อู้ก้นมันตีงอู้ต้องก้นมันตีงพร้อม นี่ ใส่อีแหละ
โอ้มีแต่ตัวงาม มีแต่เป็นนางเลย
พอดีกิน อยู่ตลาดอันนั้นมื้อนั้นเพิ่นขายหน่วยไข่ละอันนี้ละอันละ25 บาทบางหม่องก็3 อัน100 <laughs> ไม่เคยกินก็เลยไม่เคยได้ซื้อมาเนาะ
เหลืออีก3ไข่ โอ้โหมีแต่นางงามๆช่วงนี้นะ เพราะเราไปบ้านหลาแล้วนะ
เฮาก็เห็นน้อยขุยแท้เนาะ
มันได้เท่านั้น มีตัวงาม ตัวนี้ก็ งามอีหลี
พอดีแบบว่าทุกตัวเลยเนาะ
มีแต่ตัวงามทุกตัวเลยครับนี่ เดี๋ยวไปล้างน้ำก่อนบัดทีนี้12ไข่ของเรา เป็นนั้นโตและไข่หนึ่ง เป็นนั้น14แล้ว เอาสิทำการล้างครับแกง
เราจะล้าง แมงนะคะ เพิ่นก็สิสะอาดอยู่ใน ระดับหนึ่งแล้วเนาะ ล้างคือล้างเห็ดนี่บ่ เอาอยู่ฟองน้ำมาขัด
ล้างขี้ฝุ่นออกกันแล้วพี่น้อง ล้างสองน้ำพุ่นตัวนี้
ล้างสองน้ำคือล้างเห็ดนี่
ทั้งหมดเราก็สิได้11ตัวนะครับ ตัวที่12มันเป็นตัวแล้วเราเลยไม่เอา นี่สะอาดละ น้ำเดือดแล้วเราก็เอาอันนี้ลงก่อน ไข่มดแดง
สิโตมัน
เติมผักทั้งหลายลงไปพี่น้องครับ
ปิดแก๊สแล้วได้
จั่งใด
แซ่บเว้ยแซ่บน้ำมัน
ต้องซิมโตเพิ่นซะ
<laughs>
<laughs> สับครึ่งก็ได้
เอาเฮ้ยน้อยๆเนาะ
ถึงเวลาแล้วพี่น้อง ถึงเวลาที่รอคอย การซิมโต กุดจี่ มันเป็นอะไร
มันแต่ละฮ้อน
เออ คนครึ่งเฮาตัวนี้
ซักบ่
เออ เดี๋ยวซิม นี่ลองดูสักก่อน
เดี๋ยวเป่าน้ำให้มันเย็นๆซะก่อนนี่มันเป่าน้ำมันร้อน
เป็นจั่งใด
กะ รสชาตินี่คล้ายๆกันกับอัน มดส้มที่มันเป็นนางแบบเนี้ย ไข่มดแดงที่มันเป็นนางแบบเนี้ย
มันเป็นมันๆบ่
เป็นมันๆแต่ว่าความกลิ่นของเพิ่นกะแมงกุดจี่นั่นล่ะ แม่นเลยแซ่บมัน ซิมหูก่อนเด้อ
ไม่การแม่นบ่
ไม่การผ่าน โอเคมาก เป็นเมนูใหม่ใช่ปะ เทื่อแรกที่ได้กิน ยายวะแต่แรกว่าละซิมนำ
ตั้งแต่เกิดมา 30กว่าปี
สู่ซิมรสเด้อแล้ววะ <laughs>
<laughs>
แซ่บซิมหน่อยเจ้า
ซิมยังอะซิม
อ้าว ได้การอยู่
นี่แหละครับพี่ นี่แหละเนาะ
แม่น
อันแนวกินของเฮามื้อนี้แปลกๆ
เป็นครั้งแรกที่ได้กิน 11 นาง
เป็นเทื่อแรกครับ ตั้งแต่เกิดมาเลย นี่
รุ่นนี้น่าจะแซ่บกว่ารุ่นที่ข้อยซิม มันอ่อนกว่า
นี่แหละเนาะ เอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ย สู่ผู้สู่คนกินนำกันคือเก่าหั่นล่ะ เอิ้นมาให้เฮ็ดแนวกิน เอิ้นพี่น้องมากินนำกันเนาะ
จ้า
เออ โอ้ เป็นตาแซ่บ เดี๋ยวผู้เฒ่าผู้ไทสิลองมาเบิ่ง
จ้ะ
เนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ เอ้า มื้อหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้เมนูพิเศษของเฮามื้อนี้นะโอ้
ค่ะ
เดี๋ยวสิลองเบิ่ง
จ้ะ
มันละว่า โอ้ แซ่บ บ่แม่นดอก ยังต้องลองเบิ่ง
โอ้ย แซ่บแล้วเนาะ
ต้องลองเนาะ เดี๋ยวว่าผู้ใดสิลองกินลองเบิ่งก่อน จ้ะ เอา มื้อนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับ
ค่ะ
มื้อหน้าจะพ้อกันใหม่ว่าเฮาจะไปหาหยังครับเนาะ
ค่ะ
เอา เดี๋ยวสิเห็นเพนเลยแปลกๆ สิได้เพนเลยแปลกๆ อยู่บ่เนาะ
จ้ะ
ไปครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ